สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่สิริ เพลส ราชพฤกษ์-พระราม 5 โครงการทาวน์โฮมคุณภาพจากแสนสิริ โครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมที่มีฟังก์ชันให้เราเลือกได้หลากหลาย ตัวบ้านมาพร้อมช่องแสงขนาดใหญ่ในโถงบันไดและห้องน้ำชั้น 2 ทำให้เราประหยัดพลังงานได้มากขึ้น และที่สำคัญคือห้อง master bedroom มีความสูงฝ้าเพดานถึง 3.5 เมตรอีกด้วยค่ะ บ้านในโครงการจะมีทั้งหมด 3 แบบ คือแบบบ้าน Loft 93 หน้ากว้าง 5.2 เมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ที่ดินเริ่มต้น 16.3 ตารางวา แบบบ้าน Loft 111 หน้ากว้าง 5.5 เมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ที่ดินเริ่มต้น 17.9 ตารางวา แบบบ้าน Loft 128 หน้ากว้าง 5.5 เมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ที่ดินเริ่มต้น 20.3 ตารางวา สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมวันนี้นะคะ เป็นแบบบ้านไซส์กลางเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางค่ะ โดยจะเป็นแบบบ้าน Loft 111 ขนาด 111 ตารางเมตร หน้ากว้างอยู่ที่ 5.5 เมตร บนที่ดินเริ่มต้น 17.9 ตารางวาค่ะสำหรับหน้าตาของตัวบ้านนะคะ จะมาในสไตล์ modern loft สีสันที่เขาใช้เนี่ยจะใช้สีสันที่สดใสนะคะ คือสีแดงอิฐ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีครีมค่ะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูน่ารักสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับพื้นที่หน้าตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยในบ้านมาตรฐานจะได้เป็นรั้วบานผลักนะคะ เป็นอลูมิเนียมสีดำเปิดได้สุดเต็มหน้ากว้างเลย นอกจากนั้นก็จะมีถังขยะแล้วก็ตัว mailbox ติดตั้งมาให้ในทุกหลังค่ะ พอเราเข้ามาในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นที่จอดรถขนาด 2 จอด โดยพื้นในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้น on ground นะคะ ไม่ได้ลงเสาเข็มมาให้ โดยตัวพื้นเนี่ยจะเทแยกออกจากตัวบ้านแล้วก็รั้วข้างบ้าน เวลาที่เกิดการทรุดตัวเนี่ยก็จะไม่มีรอย crack ระหว่างตัวบ้านแล้วก็รั้วบ้านค่ะ และภายในพื้นที่จอดรถนะคะเขาก็จะมีติดตั้งเป็นก๊อกน้ำส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยจะติดตั้งเป็นเต้าเสียบปลั๊กไฟพร้อมฝาครอบกันน้ำมาให้ด้วยสำหรับประตูทางเข้าของตัวบ้านจะได้เป็นบานสไลด์บานกรอบ UPVC สีขาวกระจกเขียวตัดแสงค่ะ สามารถรับแสงเข้าไปในตัวบ้านได้เยอะนะคะ ส่วนตัวพื้นทางเข้าเนี่ยจะยก step ขึ้นมา 1 ขั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ พอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่โถงของ living area ความสูงฝ้าเพดานตรงนี้จะอยู่ที่ 2.7 เมตรค่ะสำหรับพื้นเนี่ยเขาจะปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้มาให้นะคะ สีครีมแบบนี้ทั้งชั้นเลย พื้นที่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยสามารถที่จะวางโซฟาขนาด 3-4 ที่นั่งได้สบายๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีเป็นจุดเสียบ USB นะคะ ติดตั้งมาให้ 2 จุด จุดแรกเนี่ยจะอยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะ อยู่ด้านหลังโซฟานะคะ ส่วนอีกจุดนึงเนี่ยจะอยู่บนห้อง Master Bedroom ค่ะ ฝั่งตรงข้ามโซฟานะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางชั้นวางทีวีของจริงเนี่ยจะเป็นผนังกว้างๆนะคะเราสามารถที่จะวางชั้นวางทีวีง่ายๆก็ได้หรือว่าใครอยากใช้ประโยชน์จากความสูงฝ้าเพดานนี้นะคะก็สามารถจะทำเป็นตู้เก็บของสูงๆได้เลยค่ะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นนะคะก็จะเป็นโซนของพื้นที่ห้องทานอาหารสำหรับพื้นที่ในห้องทานอาหารเนี่ยเราสามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาด 4-6 ที่นั่งได้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะไม่ได้มีตู้ตรงนี้ติดตั้งมาให้นะคะแต่ว่าใครจะเก็บเป็นไอเดียไว้ใช้ตกแต่งก็ได้ค่ะก็จะได้เป็นพื้นที่เก็บของนะคะพร้อมกับตกแต่งวางของไปด้วยในตัวแบบนี้ค่ะ และด้านหลังนะคะติดกับห้องทานอาหารก็จะเป็นโซนของลานซักล้างหลังบ้านค่ะซึ่งประตูที่เขาใช้นะคะจะใช้เป็นบานสไลด์ลูกฟักกระจกแบบนี้ทำให้ตัวบ้านเนี่ยได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้มากขึ้นด้วยนะคะส่วนลานซักล้างหลังบ้านในบ้านมาตรฐานพื้นเขาจะเป็นคอนกรีตปาดเรียบด้านนอกเนี่ยจะมีติดตั้งก๊อกน้ำปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำขนาด 1,000 ลิตรมาให้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งพื้นที่ลานซักล้างหลังบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่สำหรับปลูกผักสวนครัวก็ได้หรือว่าใครจะทำเป็นห้องซักรีดหรือว่าห้องครัวเพิ่มก็ได้ค่ะ ติดกับพื้นที่ห้องทานอาหารมาทางฝั่งนี้นะคะในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นที่โล่งๆเราสามารถที่จะทำส่วนแพนทรีหรือว่าเป็นเคาน์เตอร์นะคะเป็นโต๊ะแบบนี้ไว้นั่งทานอาหารตอนเช้ารีบๆนะคะแล้วก็ออกจากบ้านไปทำงานได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทำครัวไทยก็สามารถที่จะกั้นห้องเพิ่มได้นะคะก็จะได้ส่วนพื้นที่ครัวด้านในตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวเราสามารถที่จะยืนทำครัวกัน 1-2 คนได้สบายๆค่ะ ติดกับพื้นที่โซนนี้นะคะเข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีโซนห้องอาบน้ำไว้รองรับด้วยค่ะสุขภัณฑ์ที่เขาใช้นะคะก็จะใช้เป็นของ American Standard อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัวอ่างล้างมือที่เขาติดตั้งมาให้นะคะไซส์จะประมาณนี้เลยค่ะก็สามารถใช้ล้างมือได้ด้านบนก็จะมีกระจกเงาติดตั้งมาให้พอเราเข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นโซนของโถสุขภัณฑ์แล้วก็มุมอาบน้ำแล้วค่ะโดยโซนโถสุขภัณฑ์นี้นะคะเขาจะให้เป็นแบบ dual flush ให้มาพร้อมสายชำระแล้วก็ที่วางกระดาษชำระส่วนฝักบัวเนี่ยนะคะที่เขาติดตั้งมาให้จะมีขนาดที่ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแบบที่สามารถปรับระดับหยดน้ำได้เขาติดตั้งมาให้พร้อมถาดวางสบู่แล้วก็เดินระบบเผื่อการรองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วยค่ะส่วนช่องแสงในห้องน้ำที่ชั้นล่างนี่นะคะก็จะได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้ค่ะ สำหรับตัวบันไดนะคะจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กลูกนอนใช้เป็นไม้จริงค่ะซึ่งตัวโถงบันไดของที่นี่นะคะเขาจะมีสกายไลท์ติดตั้งมาให้ด้วยบนฝ้าเพดานค่ะก็จะช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาในบริเวณโถงบันไดนะคะให้บริเวณโถงบันไดเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นทำให้เราประหยัดไฟในช่วงเวลากลางวันได้ดีเลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันต่อค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น 2 นะคะเขาจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในห้อง Master Bedroom กันก่อนค่ะคุณผู้ชม สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของบ้าน มีห้องน้ำในตัวค่ะ เวลาที่เราเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะรู้สึกว่าโปร่งโล่งมากๆ เพราะว่าเขาให้ความสูงฝ้าเพดานมาสูงถึง 3.5 เมตรเลยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยพื้นที่ในห้องเราสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size ได้สบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่เหลือข้างเตียงนะคะ ให้วางเป็นโต๊ะหัวเตียงตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ นอกจากนั้นนะคะ ฝั่งปลายเตียงเนี่ยถ้าใครชอบดูทีวีก่อนนอน ก็สามารถติดตั้งทีวีได้ ทางโครงการเขาจะมีเดินช่องสัญญาณแล้วก็เต้าเสียบปลั๊กไฟมาให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าไซส์กลางๆได้แบบนี้เลย นอกจากนั้นนะคะ จุดเด่นอีกอย่างคือช่องแสงบานใหญ่ที่เขาให้มานะคะ ก็จะรับแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom นะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยจะมีพื้นที่การใช้งานที่สามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะคุณผู้ชม มีแยกโซนแห้งแล้วก็โซนอาบน้ำมาให้ด้วย สุขภัณฑ์ที่ได้มานะคะ จะมีสเปคเหมือนที่ห้องน้ำชั้นล่างเลย แต่ว่าจะอัปเกรดขึ้นมาค่ะ อย่างตัวอ่างล้างมือเนี่ยจะได้เป็นอ่างที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ โถสุขภัณฑ์มาตรฐานได้เหมือนห้องน้ำชั้นล่าง มาที่โซนอาบน้ำค่ะสำหรับพื้นที่โซนอาบน้ำเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะคะคุณผู้ชม เขาจะแยกมาให้เป็นสัดส่วนโดยการก่อธรณีขึ้นมาสูงประมาณนึงนะคะ เพื่อกันน้ำไม่ให้ไหลไปยังโซนแห้ง โดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น shower box หรือว่าจะเป็นม่านกั้นอาบน้ำเพื่อความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ สุขภัณฑ์ที่เขาติดตั้งมาให้ก็จะเป็นฝักบัวขนาดมาตรฐานนะคะ ที่สำคัญคือเขาเจาะช่องด้านข้างมาให้ด้วยตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้วางขวดแชมพู หรือว่าสบู่เพิ่มเติมตรงนี้ได้ นอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีช่องแสงมาให้ค่ะ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้านะคะ สามารถเปิดระบายอากาศได้ และที่พิเศษนะคะ คือห้องน้ำบนชั้น 2 อย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีตัวสกายไลท์มาให้ด้วยนะคะ เป็นช่องแสงนะคะบานยาวแบบนี้เลยทำให้ในห้องน้ำเนี่ยดูสว่างนะคะ แล้วก็ดูไม่อับค่ะ กลับมาที่โถงด้านนอกนะคะ ติดกับห้อง Master Bedroom จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำที่ห้องนอนรองทั้ง 2 ห้องใช้แชร์กันค่ะ สเปคของที่เขาให้มาเนี่ยจะเหมือนกับห้อง Master Bedroom เลยได้มาตรฐานตามนี้เลยนะคะ ส่วนในห้องอาบน้ำจะมีพื้นที่กว้างๆค่ะ เราสามารถยืนอาบน้ำได้สบายๆเลย และเราสามารถที่จะติดตั้ง shower box หรือว่าจะติดเป็นม่านกั้นอาบน้ำเพิ่มก็ได้ และที่สำคัญคือห้องนี้เขาก็จะมีตัวสกายไลท์มาให้อีกเช่นกันนะคะ ซึ่งตัวสกายไลท์เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาการรับแสงธรรมชาติของห้องน้ำในบ้านทาวน์โฮม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่มีช่องแสงมาให้ นอกจากนั้นนะคะ ตรงห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นพัดลมดูดอากาศติดตั้งมาให้เพื่อการระบายอากาศอีกด้วยค่ะ ถัดมาเป็นส่วนของห้องนอนรองทั้ง2ห้องนะคะ ซึ่งทั้ง2ห้องเนี่ยจะมีขนาดที่พอๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องนอนห้องแรกกันก่อนค่ะ สำหรับห้องนอนรองห้องแรกเนี่ยทางโครงการเขาจัดมาให้ดูเป็นห้องทำงานค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ทำงานที่บ้านบ่อยๆ หรือว่า work from home หรือมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็สามารถปรับเป็นห้องทำงาน ห้องสตูดิโอได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะปรับเป็นห้องนอนก็ได้เหมือนกันค่ะ ห้องนี้เหมาะที่จะวางเตียงเดี่ยวนะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้วางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าโต๊ะทำงานได้ค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนรองห้องที่2ค่ะ ห้องนี้ทางโครงการเขาจัดมาให้ดูเป็นห้องนอนแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเห็นการใช้งานที่ชัดขึ้นค่ะ การวางเตียงขนาดเตียงเดี่ยวนี่นะคะ จะเห็นว่ามีพื้นที่การใช้งานที่กำลังดีเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีพื้นที่ให้เราวางโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานตรงนี้ได้ ส่วนมุมนี้ก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าไซส์กลางได้เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านตัวอย่างที่เราพาชมกันในวันนี้ นอกจากตัวบ้านจะน่าสนใจแล้วเนี่ยนะคะ ตัวทำเลที่ตั้งของเขาก็มีความน่าสนใจค่ะ เพราะว่าสามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก เชื่อมต่อได้ทั้งถนนรัตนาธิเบศร์และถนนราชพฤกษ์ไม่ไกลจากทางด่วนแล้วก็ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางพลูด้วยค่ะ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกล้อมรอบเนี่ยครบครันอีกด้วยนะคะ ส่วนตัวโครงการเองก็มีส่วนกลางที่ครบครันนะคะ ทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำฟิตเนสสวนสาธารณะ แล้วก็สนามเด็กเล่น แถมยังมีแสนสิริ Backyard และระบบรักษาความปลอดภัย Lift 24 ของแสนสิริ ให้ลูกบ้านได้อยู่อาศัยอย่างอุ่นใจทุกวันอีกด้วยค่ะ และสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2.79 ล้านบาท สำหรับแบบบ้านที่พาชมวันนี้นะคะ เป็นแบบบ้าน Loft 111 ขนาด 111 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.35 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 55 บาทต่อตารางวาต่อเดือน แล้วตอนนี้ก็มีฟรีส่วนกลางจนถึงปี 2565 อีกด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้ก็สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ที่เบอร์ 02-120-4234 แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ